สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ LaMaSia นะครับ เรามาดูกันว่า Season Pass จะมีอะไรบ้าง Booster Pack เหรอ อาวุธใหม่ใช่ไหม โอเค Ragnarok ครับ เดี๋ยวมาเทียบ stat กับบาลม็อกดู นี่มันดาบหรือเลื่อยครับเนี่ย โอ้ยเบามากเลยนะครับ 153 เอง แล้วก็น่าจะมีอุปกรณ์ตกปลาใหม่ 230ก็ยังสู้อันสุดยอดในเกมไม่ได้นะครับ อีกอันในเกม 290 Defense นะ ส่วนลอกใหม่ก็เหมือนกัน 280 ก็น่าจะสู้อันที่อยู่ในเกมไม่ได้ นี่ไงครับ 330 Attack ก็แจกของ Season Pass ก็ถือว่าธรรมดานะ น่าจะเป็นเน้นให้พวกผู้เล่นใหม่มากกว่าครับ แล้วส่วนชุดยังไม่ได้นะครับ ได้แค่นี้ก่อน ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวลองไปใช้ดาบให้ดูแล้วกัน
よく来たな。腹に何か詰めてきな。助かったよ。
ดาบ Attack น้อยมากๆเลย
ありがとな。腹は減ってないか。おお、ごう気だね。
ไวเวิร์น
それじゃあ頼んだぞ。無事に帰ってこいよ。
ไม่ใช่ละ เดี๋ยวลองมาใช้ดาบกันดูครับ
よろしく。
เป็นตอนกลางคืนด้วยน่าจะเห็นแสงเยอะอยู่
お前も来いよ。
そろそろ行くか。プロンプト、行こうぜ。
今行く。
ありがとな。
また頼むぞ。
ก็ปกตินะครับ โอ้ตอนวาร์ปสวยมาก เดี๋ยวลองใหม่ ตอนวาร์ปมีแสงไฟ โอ้ตอนวาร์ปสวยมากครับ
ノクト。
はいよ。
仲間にやられることないわ。
悪かったって。
ตอนวาร์ปสไตล์สวยมาก แต่เบานะ ทีเบามากๆเลย
外すなよ。うまいこと言ったな。
お互いにな。
ถ้าผู้เล่นใหม่แบบเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็น่าจะใช้ได้เนี่ยดีเลย
容赦はしない。外すなよ。
ดาบสวย โอเคครับ ก็มารีวิวแพทประมาณเท่านี้เนาะ ดาบแร็กนาร็อก โอเค ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ